สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่รายการยกสยาม แม่เที่ยวไทยก็ครึกครื้นเศรษฐกิจไทยก็คึกคักนะฮะยกสยามก็มันจริงๆทั้งคึกครื้นทั้งคึกคักโอ้ทั้งคุกคิกคึกคักคุกคิกเป็นไหมคุณโหน่ง
โอ้ยตอนนี้ประสาทผมสับสนหมดแล้วพี่
เอ๊ะทำไมดูคุณออฟเขามีความสุขมากเหลือเกิน
ตั้งแต่มายืนที่คุณเกลิกเนี่ยผมสับสน
เอออีตะเกลิกที่ตรงเนี้ย การยืนในที่เดียวกันต่างเวลากันไม่ต้องทำเหมือนกันนะฮะคุณทำหน้าที่ชนะเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นจะเทไม่เทก็อยู่ที่ท่านนะครับ
ตั้งแต่ทีแรกแล้วพี่เดินเข้ามายังไม่ถ่ายผมเดินไปฝั่งนู้น
ลมพัดลมหวนกลับมานี่ใช่ไหม
ทางนี้ดูดมา
ถ้าเกิดในข้อนี้เพราะเราต้องการนะฮะสามในห้าชัยนาทนี้ได้ไปสองแล้วอีกข้อเดียวตรงนี้ถ้าได้ไปจบเลยคุณต้องทำให้ได้นะคุณนครนายก
เนี่ยพอนำสองข้อยืนแอคเชียร์
เขาแอคไปแล้วกันตอนข้อแรกแล้ว
เดี๋ยวก่อนคุณอ๊อฟเดี๋ยวเจอผมเดี๋ยวก่อน
เอาละนครนายกจะจัดการชัยนาทได้หรือไม่ในข้อนี้มาเลยนะครับเที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคักไปที่จังหวัด ตรังเอาละครับ True Move ครับมา
วันนี้ขอชวนชาวสยามขึ้นรถไฟไปเที่ยวจังหวัดตรังกันครับ เมื่อมาถึงก็ต้องมาลงรถไฟกันที่สถานีรถไฟกันตังซึ่งถือเป็นสุดทางรถไฟสายอันดามันที่มีตัวสถานีเป็นอาคารปั้นหยาชั้นเดียวทาสีเหลืองประดับไม้ฉลุคงความงามที่เป็นเอกลักษณ์เช่นนี้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกโดยภายในมีการจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับกิจการรถไฟให้ได้ชม จากนั้นไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์บุคคลสำคัญของเมืองตรัง ที่พิพิธภัณฑ์พระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีซึ่งอยู่ในอาคารที่เคยเป็นจวนเก่าของอดีตเจ้าเมืองตรังท่านนี้ผู้สร้างความเจริญและคุณูปการให้กับจังหวัดตรังอย่างมากมายภายในมีหุ่นขี้ผึ้งรวมถึงข้าวของเครื่องใช้ของท่านให้ได้ชมกันครบถ้วน และเมื่อได้เยือนจวนเก่าของท่านแล้วใครที่มีโอกาสได้เข้าไปตัวอำเภอเมืองตรังก็ต้องไม่ลืมที่จะแวะไปเคารพอนุสาวรีย์พระยารัศดาที่ตั้งอยู่ในสวนสาธารณะที่แสนจะร่มรื่นกลางเทศบาลเมืองตรัง แต่ชาวสยามทราบกันหรือไม่ครับว่า นอกจากอนุสาวรีย์แห่งนี้แล้วภายในจังหวัดตรังยังมีอนุสาวรีย์พระยารัศดาอีกแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในจุดที่เคยเป็นสถานีทดลองยางแห่งเก่าในอำเภอนาโยงที่น่าสนใจก็คืออนุสาวรีย์พระยารัศดาของที่นี่มีความแปลกที่ไม่เหมือนใครอยู่อย่างหนึ่งครับ
เอาละ เราพาไปเที่ยวประเทศไทยในจังหวัดอำเภอตำบลซอกหลืบต่างๆหลายหลายจุดหลายๆที่เชื่อว่าส่วนใหญ่จะเป็นที่ที่ท่านผู้ชมได้มีโอกาส ไปพบเห็นน้อยหรือบางทีก็ผ่านไปผ่านมาเออทำไมไม่คิดเรื่องนี้ขึ้นมานะและน่าจะเป็นข้อนี้อีกเช่นเดียวกันอนุสาวรีย์พระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีนะครับชาวตรังรู้จักกันดีนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็มีการเน้นไปบ้างแล้วนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองครับและยังมีการเกริ่นย้ำนะฮะว่ายังมีอนุสาวรีย์ของท่านอีกแห่งหนึ่งครับ มีอีกแห่งหนึ่งนะฮะคือถ้าอำเภอเมืองนี้โอ้โหทุกคนก็ไปกราบสักการะเพราะเป็นเจ้าเมืองเก่านะครับแต่ว่ามีอีกหนึ่งแห่งครับตั้งอยู่ที่อำเภอนายง นะฮะเมื่อสักครู่ก็มีการสรุปแล้วครับมีความพิเศษแตกต่างจากอนุสาวรีย์พระยารัศดาในที่อื่นๆก็คือที่เดียวที่ทางด้านนี้กับพิพิธภัณฑ์นะครับถามครับว่าอนุสาวรีย์พระยารัศดาที่บ้านน้ำราบอำเภอนายง มีความพิเศษอย่างไรครับ ก็เป็นอนุสาวรีย์ของท่านนั่นแหละแต่พิเศษอย่างไรครับ กอไก่ครับ เป็นอนุสาวรีย์ครับ แต่สูงไม่ถึงศอกครับ หืมอะไรอนุสาวรีย์
โอ้
อะไรไม่ถึงศอกสูงไม่ถึงศอกก็ประมาณเอาศอกหนึ่งแล้วแล้วก็น้อยกว่าศอกศอกก็คิดว่าห้าสิบเซนก็ได้ครึ่งเมตร
แค่นี้คืบเดียว
เป็นอนุสาวรีย์หรือไม่ครับขอไข่ครับ นุ่งสโลงผืนเดียวครับ อะไรเนี่ยพญาอะไรนุ่งสโลงผืนเดียวแต่เป็นอนุสาวรีย์ครับ
นุ่งสโลง
อาจจะเท่เลยแต่ว่านุ่งสโลงครับ หนึ่งนาที อ่ะตื่นครับคุณนงตื่น <laughs> พร้อม
ไม่มีหรอกผมว่า
จับเวลา
อนุสาวรีย์สูงไม่ถึงศอกมันไม่น่ามี
เนี่ยที่ว่านุ่งสโลงเพราะว่าลองดู
เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นนะมี
ว่าอนุสาวรีย์เนี่ยผม
คำตอบว่าไม่ได้อยู่ในใน วี ที อาร์
แล้วก็พระองค์ท่านอยู่
เมื่อกี้ก็เห็นนะมีมี
อะไรนะ
มีรูปปั้นเล็ก
ชัดเจนไหมชัดเจน
เมื่อกี้เห็นครับรูปปั้นเล็ก
จะเท
เมื่อกี้มีเชื่อไม่อยู่ใน วี ที อาร์
ติ่งติ่งหนึ่งติ่งสองติ่งหนึ่งติ่งสอง
อนุสาวรีย์ก็แปลกแล้ว
แปลกไหมท่านคือท่านอาจจะมีหลายๆอิริยาบถก็ได้อะแบบที่ทำให้คนแบบที่นั่นแบบรักท่านแล้วท่านก็นำความเจริญมาอยู่แล้วอะ
ช่วงท้ายของเวลาแล้วนะครับเหลือสามสอง
ใจพวกอิสลามก็ได้
หมดเวลา เอาละครับ ชัยนาทถือว่าได้เปรียบนครนายกถือว่ายังไม่มีเลยนะยังเก็บไม่ได้สักข้อต้องการเอาละครับอนุสาวรีย์พญารัศดานะครับ บ้านน้ำราบอำเภอนายงมีความพิเศษอย่างไรกอไก่คือพิเศษจริงๆเลยคือสูงมาถึงศอก ไม่ใช่นะครับขอไข่ครับพิเศษจริงๆเลยอนุสาวรีย์อะไรนุ่งสรงผืนเดียวครับเขาจะเล่นอย่างไร พร้อมทั้งหมดครับ ยกครับครับเอาไม่เทแล้วครับ โอ้เทแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โหนครนายกเทแล้วเอาแล้วครับ ตั้งแต่เหลือ ห้าจังหวัดนะฮะจังหวัดไหนที่เทส่วนใหญ่ได้เพราะฉะนั้นนครนายกเทแล้วครับเดินไปหาเลย
เอาเสียบผิดเสียบถูกแล้ว
เออทำไมต้องกินแล้วล่ะ โอ้ ไม่เทไม่ได้เลยครับคุณอง
ต้องเทแล้วครับ
ต้องเทแล้วนะ
ข้าศึกมันตีหน้าด่านแล้ว ยังไงต้องเท
แล้วเห็นเขาไม่เทผิดหวังไหมฮะ
โอ้ไม่ผิดหวังคือนี่กี่คนเนี่ย
สองคนกอสองคน
อ้าวทำไมคุณแม่ไม่ยกกอล่ะครับ
อ้าวมีปัญหาแล้วครับ
เอาละคุณแม่ไม่เชื่อคุณลูกแล้ว
โอ้โหฝั่งด้านด้านชัยนาทไม่เทแล้วแต่ทางด้านของนครนายกเริ่มเทแล้วนะครับถ้าเทจริงแล้วถูกจริงครั้งนี้สำเร็จจริงหนึ่งต่อสองข้อมีโอกาสเลยนะ
พี่ดูเวลาเทเนี่ย พี่ดูเวลาเทหน้าของผม
เงียบ เกิดอะไรขึ้นนครนายกทำไมจังหวัดนี้เงียบ
ทำไมเทแต่หน้าเสีย
จังหวัดเงียบมาก ต้นต้นตอแห่งการเทนี่มาจากใครไหมฮะ
ครับต้นตอแห่งการเท
ฮะ คุณเอกเหรอ
อันนี้คือบอกมาเลย
เนี่ยครับ
ว่าเอาเทเลย
คือพระองค์ท่านเนี่ยนำต้นยางเนี่ยมาปลูกเป็นครั้งแรกในประเทศไทย แล้วอนุสาวรีย์เนี่ยต้องอยู่บนที่สูงที่มันไม่มีความสูงมากนะครับ นี่ครับข้อนี้นครนายกถึงเทครับ
เอ๊ะผมเข้าใจไหมเนี่ย
จริงๆกรณีนี้อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าอนุสาวรีย์ท่านแกะสลักด้วยไม้ยางพาราค่ะก็จะเป็นขนาดท่อนที่ไม่ไม่สูงมากนะแล้วก็จะมีการเสริมฐานให้สูงค่ะ
ไม่ไม่สูงมาก คือคืออนุสาวรีย์ท่านจะไม่สูงแต่ฐานจะสูงปี๊ดอะไรเงี้ยเหรอ
ค่ะเหมือนต้นยาง
อ๋อเหมือนต้นยางด้วย คิดว่าเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วคุณโหน่งเชื่อเลยเหรอ
ก็ตามๆเข้าไป
คุณน้ำบอลเชื่อเหรอ
ไม่
ก็ตามตามเข้าไป
คือจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยมันมันก็เป็นความคิดเห็นของโดยรวมอะค่ะเพราะสองข้อแรกเนี่ยเราก็คิดคิดอีกอย่างหนึ่งมันก็จะไปออกอีกอย่าง
อ่าอ่า แต่ไม่เทไม่ได้แล้ว
ค่ะแต่ข้อนี้รู้สึกว่าไม่เทไม่ได้ในเมื่อทุกคนพร้อมใจกันเราก็ต้องไปด้วยกัน
เทนะ
ค่ะ
เราคิดว่า เรือลำที่เรา
เว้นวรรคนี่ตอนนี้ช่วงคิดหรือหายใจ
ใจจะวายแล้ว
โอ้ใจจะวายครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่าอ่า
เราคิดว่า
คือกระซิบบอกผมไปแล้วว่าคุณนง ถ้าวันนี้เราแพ้นะผมจะไม่ออกจากบ้านสามเดือน
นี่เป็นครั้งแรกเราต้องเจอกันหมดต้องแข่งครบสี่ครั้งอ่ะ
ตาก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างที่คุณฝนว่าก็คือว่าอาจจะเป็นการ สร้างฐานให้สูงๆไว้แล้วก็ รูปของท่านนั้นไม่ใช่เป็นรูปปั้นแต่เป็นรูปแกะสลักจากต้นยาง
เหมือนกับเหมือนกับ
ซึ่งต้นยางมันก็จะอ่า
คุณเจอทิพย์พูดเลยสิครับ
ใช่ครับ
ก็นี่ผมบอกไม่ดังได้ยังไงก็ถือไมค์พูดไปชั่วโมงเงี้ย
เราเรียกว่ามีความเห็นเพิ่มเติมเอาเหมือนกันนะความเห็นเดียวกันความเห็นเดียวกัน
ยังไงก็ต้องดัง
เพราะฉะนั้น
ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
เอาไม่จบไม่จบ
ออกจากบ้านได้ครับออกจากบ้านได้
ออกจากบ้านได้
อนุญาตให้ออกจากบ้านได้ถ้าเราจะเสริมเลยไหมฮะประมาณนี้นะฮะแต่ต้องเทโอกาสมาเลยนะ
โอ้โหที่นี่ถ้าชนะข้อนี้นะ
เออ
มาตีตื้นไง
นี่มาเลย
มาเร็วมาแล้ว
แต่ถ้าไม่ใช่มันก็สมศักดิ์ศรีนะ
ไม่ใช่ก็
มาขอ
จะไปทำไม
สมศักดิ์ศรีเพราะเราเทแล้วอะ
เทแล้ว
เทแล้วทำเต็มที่แล้วเราไม่ใช่อยู่ดีแล้วเราเรามาลังเลอีกทีหนึ่งแพ้ก็เป็นแบบแพ้แบบมีศักดิ์ศรี
ไม่ใช่แพ้เพราะอะไรนี่คุณเกิกอยู่ตรงนี้
มาทางด้านนี้
พี่โหน่ง พี่โหน่งครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่คุณไม่เทนะ
ครับพี่โหน่งครับการเทเนี่ยบอกไว้ก่อนมันฟลุกยากนะครับ
อ่าฮะ
แล้วเทกันหมดอย่างเงี้ยมันโอกาสเป็นไปได้มัน มันน้อยนะ
แรกแล้วอยู่หรือไปก็ข้อนี้แล้ว
ไม่เป็นไร อันนี้ถือว่าโอ้โห มันจ่อแล้วมีดจ่อแล้วอะ ฮะ
อ่ะทางด้านนี้เกิดลังเลแล้วเหรอครับ
ครับ ไม่ผมไม่ลังเลอะไร
ไม่ลังเลอะไรเนี่ยแปดสองอะไรเนี่ยไม่ลังเล คือคุณไม่ลังเลเพราะคุณยกได้อันเดียวอยู่แล้ว
ผมขอผมขอนอกกรอบแม่สักครั้งหนึ่ง ในชีวิตนี้
อ่า
อย่างอย่างที่ทุกคน
กอไก่กอไก่คือ
คือสูงไม่ถึงศอก
เหมือนเหมือน เหมือนฝั่งนู้นเลยนะครับ
ครับ อย่างอย่างแรกเลยรายการยกสยามไม่ควรคิดมากครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆครับใน วี ที อาร์ ครับมีอนุสาวรีย์อยู่นิดนิดหน่อยอย่างเงี้ยเห็นผมเห็นแบบตัวเล็กๆสูงไม่ถึงศอก
มีเยอะแยะ
มีครับเมื่อกี้เห็นใน วี ที อาร์ เพราะนั้นไม่ควรคิดมากครับ
แล้วทำไมไม่ไม่ไม่ไปบอกทางนี้ล่ะครับ
อันนี้เขาก็
เขาบอกผมแล้วฮะแต่ว่าผมเห็นว่าในเมื่อ
ไม่เชื่อเหรอครับ
วี ที อาร์ มีอนุสาวรีย์สูงไม่ถึงศอกแต่คำถามบอกว่าแตกต่างยังไงแสดงว่าต้องไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องความสูงแล้วเพราะว่าเมื่อกี้คุณออฟเห็น
อ้าว แล้วไม่เคลียร์กับเขาล่ะครับ
เคลียร์กันแล้ว เคลียร์จบเลยเคลียร์กันแล้ว
อ้าว ทำไมไม่ฟังเขาล่ะครับ
เคลียร์กันแล้วแต่ว่ามันเป็นแท็กติกการเล่นฮะต้องติ่งฮะ
อ้าว อ้าว คุณพูดคุณเกรงใจฝั่งนู้นบ้างนะครับ
ฝั่งโน้นมั่วกันอย่างเดียวฮะ
อันนี้กำลังพาดพิงนะครับเนี่ย ผมฟ้องได้นะครับ เออเดี๋ยวก่อนนะ
เพราะฉะนั้นได้มาเกี่ยวกับเรื่องสโลงเพราะสโลงมันไม่ไม่ได้มีที่เห็นไม่มีเลย
ใช่ครับใช่
ถ้าเกิดได้จบเลยนะฮะจะเป็นอีกครั้งหนึ่งสามข้อสามต่อศูนย์นี่แหละนะฮะเอานะฮะอยู่หรือไป นครนายกบอกว่าน่าจะเป็นสูงมาถึงศอกนะครับแล้วเทด้วย
แต่ถ้าผมแพ้ข้อนี้ปุ๊บก่อนมาแข่งอีกอีกเนี่ยผมขอทำพิธีตรงนี้ก่อนได้ไหม ได้ไหม
ทำไมฮะ
ผมจะทำพิธีตรงนี้ก่อนได้ไหม
นี่ตะเกิกทำอะไรไว้เนี่ยแล้วไม่ยอมเก็บของตัวเองไว้ด้วย เอาแล้วนะครับมาดูคำเฉลยนะครับว่าชัยนาทจะจัดการได้หรือว่านครนายกไล่มานะฮะอนุสาวรีย์พญารัศดานะครับบ้านน้ำราบนะครับอำเภอนายงมีความพิเศษถ้าหากว่าเป็นสูงบรรทุกหลอกนครนายกมาถ้าเป็นนุ่งสโรงผืนเดียวชัยนาทชนะไปเลยคำเฉลยคือ คือ คือ สู้ไปถึงศอก นครนายกนะครับเสียงที่ได้ยินขนาดนี้เป็นเสียงจากจังหวัดนครนายกนะครับโอ้โหมันมากเลยเฮ้ อะไร เขาตอบเหมือนกันเขาตอบเหมือนกันแต่ว่าไม่มีใครเชื่อเขา โอ้โห มันต้องสูงไปถึงศอกใช่ไหมคุณโหน่ง
มันต้องเสริมเมื่อถูกมือนี่
พูดช้าๆพูดช้าๆมันต้องสูงยังไง มันต้องสูงไปถึงศอกมันทำไมอธิบายเพิ่มเติมได้
อธิบายก่อนจะพูดสูงไปถึงศอกผมจะบอกว่าผมเปลี่ยนจากที่ยืนตรงนี้มาฟังคำตอบตรงนี้
เพราะฉะนั้นอย่ายืนตรงนี้
ผมจะไม่ยืนตรงนั้น ผมจะยืนตรงนี้
ตรงนี้เขายืนไว้ก่อนเนี่ยไม่เอาแล้ว โอ้โหมันไหม
ทำใจไปแล้วนะคะ
ว่ายังไงก็โดนแน่นอนมันไหมคุณลุงสมัยสนุกนะ
รู้สึกว่า
ออกจากบ้านได้แล้ว
ออกจากบ้านได้แล้ว
ออกจากบ้านได้แล้วออกจากบ้านได้แล้วมาแล้วนะครับนครนายกปกติแล้วเนี่ยนะนนทบุรีนี่จัดการทางด้านของกาญจนบุรีนี่สามศูนย์เลยชนะนี่เลียนแบบคล้ายๆ
นุ่งสโลงจะไปแปลกยังไงใครก็นุ่งได้คุณอ๋อ โอ้
แต่ตะกี้ก่อนจะเฉลยเครียดเครียดเลยแม่ตอนนี้มีเกทับเกทับ
คุยใหญ่เลย
โอ้แม่เขามาแล้วครับนครนายกดูอธิบายความครับอนุสาวรีย์พญารัศดานะครับ ตั้งอยู่ที่บริเวณที่เคยเป็นสถานีทดลองยางพาราแห่งแรกของประเทศไทย เป็นอนุสาวรีย์โลหะนะฮะไม่ใช่แกะสลักด้วยไม้แล้วมีแท่นสูงเท่าไหร่นะฮะแล้วมีความสูงเพียงสี่สิบสามเซนเท่านั้นเองนะครับสร้างเมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง นะฮะแนวความคิดของท่านผู้ว่าราชการที่ต้องการสร้างอนุสาวรีย์ที่เป็นขนาดเล็กที่สุดเลยคือสร้างเพื่อให้พูดถึงเลยนะครับเพื่อให้ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาระหว่างถนนตรังพัทลุงได้ทำการสักการะบูชา แต่สร้างเสร็จหมายว่าสร้างอนุสาวรีย์เสร็จนะเสร็จไม่กี่ปีครับถนนสายนี้ ถูกปิด ถูกปิดอ้าวแทนที่จะเปิดให้รถผ่านไปผ่านมาถูกปิดรถทุกคันก็ไม่ผ่านที่นี่ครับก็ไปผ่านทางอื่นนะฮะก็ใช้ถนนสายใหม่หมดนะฮะ ชาวตรังก็เลยลืมไปว่าอ๋อมีสร้างตรงด้านนี้เอาไว้เป็นกุศโลบายเพื่อจะให้มาสักการะบูชานะฮะไม่ได้เป็นไม้ยางพาราไม่มีแท่นสูงขึ้นไปให้บูชาต่างๆนะเป็นเล็กๆเพื่อจะให้เกิดเหตุแต่ตอนนี้ไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นชาวตรังไปดูได้หรือบอกคนอื่นไปดูได้นะทัวร์เธอไปเที่ยวท่องไทยต่างๆนี้ไปดูจุดนี้ได้นะครับเอานะครับเขามาแล้วนะครับนครนายกนะครับหนึ่งข้อนะครับ โอ้โหยกได้แล้ว
ถ้าชนะผมโทษคุณเติมจริงๆเอา
ถ้าชนะนะฮะทุกจังหวัดไปที่นครนายกไปบ้านตะนง อะไรนะร้านอะไรนะ
ไหนฮะ
มีเปิดร้านอะไรนะ
อ๋อบาบาบาเบียครับ
บาเบียปิดบาเบียเลี้ยงเลย
ปิดเลี้ยงเลยแต่ในนี้บาเบียปิดแล้ว
อะไรเปิดกี่วันปิดไปแล้ว โอ้
ปิดสี่วันปิดแล้ว
ไปเปิดบาเบียนะฮะเดือน เดือนหนึ่งขายขวดครึ่งอ่ะ
ปิดปรับปรุงใช่ไหมครับ
ปะโถชีวิต
ปิดปรับปรุงใช่ไหมครับ
อ่ะตลอดชีวิต
อ่ะมาดูข้อต่อจากนี้ไปเลยนะฮะ เออเขาบอกว่าให้เกริ่นถามดูสักนิดนึงว่าปกติตอนเด็กๆแล้วเนี่ยเคยเล่นซ่อนหาไหม
เคย
ไปแอบแต่เธอไปแอบเออเออแล้วไปหาไปหาอะไรนะเคยเล่นนะทุกคนเคยเล่นคุณแม่เคยเล่นนะครับ
เขาเรียกโป้งแปะใช่ไหมพี่
ลุงไหม
เออคุณลุงเคยเล่นนะครับลุงไหม ใครแอบใครโป้งครับเอาไม้ไหนเล่นมุกเล่นมุก โอ้โห
แม่ไม่น่าคิดขู่เลยนะตา
เคยนะเคยนะเคยนะทุกคนเคยนะ เคยกว่าเราจะถามเขานี่ผมต้องตั้งหลักมากเลยนะเพราะเขากว่าจะตอบเนี่ยเขาต้องคิด เนี่ยเล่นมุกกับเราเต็มที่เลยทีเดียว เอานะฮะทุกคนน่าจะเคยเล่นซ่อนหาหลายคนก็เรียกโป้งแปะไปแอบแล้วโป้งหรือโป้งไม่ได้ก็มาแอบมาแปะอ่าจะเป็นต่อไปนะฮะก็มีโอกาสได้เล่นกันทุกทุกคน เขาบอกว่าให้เกริ่นต่อไปบอกว่าเด็กชาวล้านนาโดยเฉพาะเด็กชาวแพร่เอาแล้วนะให้นึกถึงชาวแพร่แล้วนะฮะเด็กๆแพร่แล้วนะฮะ มีการละเล่นลักษณะเดียวกับการเล่นซ่อนหาของพวกเราเหมือนกัน แต่เมื่อคนหาเจอตัวคนซ่อนไปแอบที่ไหนแอบที่ไหนเจอพอเจอปั๊บปกติเราโป้งใช่ไหม อ่าเขาจะไม่พูดคำว่าโป้งแต่เขาจะใช้ นี่แหละเป็นคำถามครับการเล่นซ่อนหาของเด็กชาวแพร่ถ้าคนหาไปเจอเจอคนซ่อนป๊บไปเจอป๊บไม่พูดว่าโป้งเขาจะพูดว่าอะไรครับ กอไก่ครับ อาเจ๋ไม่ใช่
อาเจ๋
หรือไม่ใช่นะครับหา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 อยู่ปั๊บพอเจอปั๊บขอไข่ครับ เซอร์ไพรส์โอ้โห อาเจ๋หรือเซอร์ไพรส์ครับ พร้อมนะครับหนึ่งนาทีจับเวลาครับ
อาเจ๋
จะเป็น